สวัสดีค่ะแม่แม่ มาเจอกันอีกแล้วคลิป2นะคะ วันนี้อยากจะแชร์เรื่องการที่ลูกไปโรงเรียน ข้อดีข้อเสียความจำเป็นข้อจำกัดในการไปโรงเรียนมันมีอะไรบ้าง วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ย อันนี้คือจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ได้มาจากคุณหมอส่วนหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยแม่จ๋าอ่านหนังสือมาแม่จ๋าก็คิดอยู่ในใจตลอดว่าถ้าจะให้ลูกเข้าเรียนเนี่ยคือจะให้เริ่มต้นที่อนุบาล1ไม่คิดว่าจะต้องไปเตรียมต่างๆอนุบาลเตรียมอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่เคยคิดเลย จนกระทั่งเนี่ยแม่จ๋าพาลูกไปสแกนนิ้วถูกไหมคะถ้าใครอยากหาอ่านเรื่องสแกนนิ้วสามารถหาอ่านได้ในเพจเลยนะคะ แม่จ๋าลูกไปสแกนนิ้วเนี่ยพบว่าคือน้องเนี่ยเป็นเหยี่ยวซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าถูกเลี้ยงดูด้วยกันตามใจกับคนที่รู้ใจมากๆเนี่ยไอ้เรื่องที่พูดช้าเนี่ยส่วนหนึ่งคือตรงนี้เขาเป็นคนปากหนักอยู่แล้ว โดยพื้นฐานเดิมนะคะ บวกกับ2ภาษาเข้าไป บวกกับการดูจอเข้าไปหนักหนักเลยค่ะหนักหนักเลยจะเป็นสาเหตุที่พูดช้าตอนนั้นนะตอนต้นเดือนมกราคม65หลังจากที่รู้ผลปุ๊บทันทีเลยกลางเดือนนั้นก็คือรีบพาลูกเนี่ยไปสมัครเข้าเป็นคล้ายๆเนอร์เซอรี่นะคะที่มีหลักสูตรมาจากอเมริกา แต่ว่า หลังจากที่ลูกไปอ่ะเราก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ดีขึ้น แต่อีกมุมนึงเนี่ยแม่ก็เห็นแล้วแหละว่าหลักสูตรที่เราเลือกให้ลูกเนี่ยคือหนึ่งอะได้สิ่งที่เราต้องการคือไม่ได้อยู่กับครอบครัว ไม่ได้อยู่กับคนรู้ใจจะได้ฝึก แต่มันขัดกับหลักมอนเตสซอรี่ที่แม่วางไว้ให้น้อง เพราะว่าที่เนอร์เซอรี่ที่พาไปเนี่ยจริงๆหลายคนอาจจะเห็นในเพจแล้วนะคะ คือจะค่อนข้างดูแลเป็นพิเศษค่อนข้างจะเรียกว่าใส่รองเท้าแทบถ้าจะใส่รองเท้าให้ได้ก็ใส่ให้แล้วนึกออกใช่ไหมคะ ป้อนได้ป้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ exactly แบบป้อน 100% นะคะแต่ก็ค่อนข้างจะดูแลแบบดูแลมากๆอ่ะซึ่งถ้าเป็นแนวทางมอนเตสซอรี่เลยเนี่ยจะเน้นการช่วยเหลือตัวเองการดูแลเนี่ยจะแตกต่างออกไปอีกแบบหนึ่ง แม่จ๋าก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะถ้างั้นน่ะเราคงเอาลูกเนี่ย ไปเข้าอนุบาลไม่ได้ละ ให้อยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ละ และอายุก็ไม่ถึงอนุบาลแม่จ๋าก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นน่ะก็คือไปเข้าเตรียมอนุบาลที่โรงเรียนที่เราต้องการจะให้เข้าเลย ซึ่งตรงนี้มาประกอบกับที่หมอแม่จ๋าไปหาหมอพัฒนาการลูกมาใช่ไหมคะลิงก์กับคลิปเก่า คือคุณหมออ่ะเขาจะพูดเลยนะว่าถ้าเด็กปกติดีสื่อสารรู้เรื่องนู่นนั่นนี่อ่ะไม่มีความจำเป็นนะที่เราจะต้องให้ลูกไปเข้าเตรียมอนุบาล สามารถไปเข้าเรียนอนุบาลได้เลย หรือเราจนเขาพร้อม หรือบางบ้านอยากทำโฮมสคูลต่างๆเนี่ยก็คือทำได้ แต่อย่างในกรณีพี่ภูอ่ะเขาแนะนำว่าการเข้าโรงเรียนอ่ะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากกว่าคือเขาก็บอกว่าการที่เราจะรู้ว่าเด็กคนนึงเนี่ยควรที่จะไปเรียนหรือไม่เรียนก่อนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งเลยนะพ่อแม่ต้องสังเกตน้องเป็นหลักด้วยนะคะ ว่าน้องเนี่ยอยู่กับเราได้ไหมพัฒนาการตามวัยหรือเปล่าปฏิกิริยาตอบโต้ตอบสนองยังไงเป็นยังไงบ้างพวกนี้ค่ะ ถ้าเลี่ยงได้เขาก็แนะนำว่าให้เลี่ยงการไปเตรียมสกูลไปเตรียมอนุบาลก่อนอะไรอย่างนี้ ซึ่งไม่ว่าจะทางไหนนะไปก่อนหรือไม่ไปอ่ะมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ซึ่งแม่จ๋าอยากจะแชร์ให้ฟังอย่างแรกเลยอ่ะนี่เราคุยในแง่ว่าไปโรงเรียนเนี่ยข้อเสียคืออะไรคือลูกป่วยป่วยง่ายป่วยบ่อยมากป่วยแบบป่วยสุดๆอ่ะคือตั้งแต่ต้นปีมาก็คือนับตั้งแต่เข้าเนอร์เซอรี่นะคะจนไปถึงเตรียมอนุบาลเนี่ย ลูกป่วยมาทั้งหมด6ครั้ง 6 ครั้งแม่จ๋าซื้อยาชนิดที่ว่าเภสัชนี่คือจำหน้าได้แล้วแบบทำไมซื้อเยอะจังทำไมให้ลูกกินยาเยอะจังอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องด้วยความที่เป็น G6PD อ่ะมันก็จะมีเรื่องของภูมิเรื่องของอะไรต่างๆด้วยแล้วก็บวกภูมิแพ้เข้าไปเพราะฉะนั้นในเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงเร็วๆร้อนเป็นหนาวร้อนมีฝนฝนร้อนพวกนี้น้องจะมีอาการภูมิแพ้ขึ้นมาทันทีจะมีน้ำมูก 2 เด็กโตเร็วนะแม่เราเสียโอกาสในการใช้เวลากับลูกถ้าสมมติว่าคุณแม่เป็นคุณแม่ full time นะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาจะอยู่กับเราที่เขาจะติดเราแล้วก็รับฟังทุกอย่าง copy จากเราเนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเด็กอาจจะเริ่ม copy พ่อแม่ตั้งแต่อายุประมาณ1ขวบขึ้นไปถึง3ขวบกว่าจะเริ่มมีตัวตนแยกตนเป็นอิสระมีความคิดเป็นของตัวเองต่างๆนานาซึ่งถ้าตอนนี้เราอยากถ่ายทอดอะไรให้ลูกเราก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ แต่ว่าถามว่าการไปโรงเรียนอย่างเงี้ยอีกมุมนึงนะคะถ้าข้อดีของการไปโรงเรียน1น้องได้รับการปรับตัวให้เข้ากับสภาพอย่างสมมติแม่จ๋ามองในแง่ว่าเตรียมอนุบาลนะ1เขาได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปเข้าโรงเรียนจริงๆอย่างโรงเรียนที่แม่จ๋าไปเนี่ยมันเป็นโรงเรียนที่ถ้า toddler เนี่ยเรายังสามารถไปส่งลูกได้ที่ห้องแต่ถ้าอนุบาลเนี่ยจะต้องเดินตั้งแต่หน้า gate แรกเลยเนี่ยเข้าไปเอง ซึ่งแม่จ๋าลองคิดเฉยๆอะว่าแบบถ้าณวันนั้นเอาลูกไปเข้าอนุบาลหนึ่งเลยอะแล้วทิ้งลูกอะแบบส่งลูกตรงหน้าประตูแล้วแบบ say bye bye กันอะ คือพังพูดได้เลยว่าพังแน่ๆพังแน่ๆ <laughs> ถ้าทุกคนตามเพจอยู่จะเห็นคลิปเลยว่าจะมีการกรีดร้องคำรามโวยวายทิ้งตัวทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่ง มันจะเป็นเรื่องยากอะสำหรับเด็กอนุบาลอะแล้วมันมีหลายๆอย่างที่แม่ไม่ได้เตรียมความพร้อมให้น้องอย่างเช่นนะเด็กอนุบาลเนี่ยคือควรจะใส่เลิกเพิดได้แล้วนะคะถอดใส่ซักผ้าเองได้แล้วกินอาหารเองได้โดยใช้อุปกรณ์เป็นอย่างเขาเรียกว่าอะไรใช้อุปกรณ์ตามลักษณะการใช้งานของเขา ซึ่งอะไรแบบนี้คือยังลูกเรายังไม่ 100% แต่พอเราเอาลูกไปเข้าเตรียมอนุบาลเนี้ยมันก็เหมือนได้เตรียมความพร้อมก่อนโรงเรียนเดิม ได้รับการอบรมแบบเดิมปีหน้าอ่ะหมดละสมมติเทอม1หมดเทอม2หมดปีหน้าขึ้นอ.1 เนี้ยพอขึ้น K1 ปุ๊บอ่ะมันจะง่ายละ โรงเรียนเดิม แล้วลูกโตขึ้นด้วยการสื่อสารอ่ะความเข้าใจต่างๆนะมันก็จะเพิ่มขึ้นเราก็สามารถบอกลูกได้ว่ามามาส่งไม่ได้ข้างในไม่ได้แล้วนะคะมาส่งได้ที่ประตูอ่ะตรงนี้เด็กก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นเพราะแม่จะเห็นตลอดเลยทุกเช้าที่ไปส่งอ่ะมันจะมีเด็กอนุบาลแบบ K1 อ่ะที่ร้องไห้อยู่หน้าโรงเรียนไม่ยอมเดินเข้าไปเองอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะเขาไม่เคยเข้าโรงเรียนอนุบาลมาก่อนอ่ะอยู่ดีเปิดเทอมวันแรกอย่างเงี้ยหรืออาทิตย์แรกแม้กระทั่งตอนนี้เพิ่งผ่านไปเดือนกว่าก็เราก็จะยังเห็นสภาพนั้นอยู่ตลอดเวลาเด็กบางคนการใช้เวลาปรับตัวเนี่ยไม่เท่ากันนะคะบางคนใช้เวลาสั้นบางคนใช้เวลาค่อนข้างนานและบางคนนานมากเป็นเดือนสำหรับพี่ภูถือว่าเร็วเพราะพี่ภูแค่ประมาณอาทิตย์เดียวก็ปรับตัวเลยก็คือไม่มีการร้องไห้ไม่มีแยแสเมื่อก่อนนี้จะเห็นแม่ไม่ได้เลยนะอันนี้คือแม่ส่งเสร็จแล้วว่าแม่ยังไม่ไปเพราะฉันก็อยากแอบดูลูกเนาะว่าลูกทำอะไรอยู่เนี่ยนางก็หันมาเจอนะแล้วนางก็แบบว่า don't care ไม่ได้สนใจแม่จ๋าแต่อย่างใดว่าแม่จ๋ายังยืนอยู่ตรงนั้นนะคะในขณะเดียวกันก็จะมีเด็กบางคนที่ปรับตัวค่อนข้างช้านะคะสำหรับแม่ที่คิดว่าอยากจะน้องแบบ สอนรู้เรื่องพัฒนาการปกติทุกอย่างอย่างเงี้ยแม่จ๋าก็แนะนำเลยนะว่ารอสัก3ขวบก่อน ค่อยเข้าโรงเรียนอนุบาล ก็ดี แต่ในระหว่างทางอ่ะนั่นแปลว่าก่อนจะเข้าอนุบาลคุณแม่ต้องรู้แล้วว่าลูกฉันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับที่โรงเรียนต้องการเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในเบื้องต้นใส่รองเท้าถอดรองเท้าถุงเท้า พวกนี้ค่ะแล้วก็สามารถสื่อสารรู้เรื่องสามารถพูดกับเพื่อนได้พูดกับคุณครูได้บอกความต้องการได้ ถ้าแบบนี้แม่จะแนะนำว่าอยู่บ้านดีกว่าถ้าเราสามารถเทรนสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับลูกได้แต่ถ้าลูกใครที่เป็นเหมือนลูกแม่จ๋าที่หนึ่งคือค่อนข้างยากจริงๆน้องเป็นเด็กยากค่อนข้างยากด้วยความที่ฉลาดนะ แต่เพราะฉลาดหรือเปล่าเลยทำให้เป็นเด็กประมาณนี้ <coughs> เพราะว่าที่สแกนนิ้วมาเนี่ยเราจะ IQ ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้วิธีที่ว่าจะใช้ใครยังไงอะไรพวกเนี้ย แบบเหมือนกับคล้ายๆกับว่ารู้วิธีรับมือกับการเข้าหากับผู้ใหญ่แต่ละคนยังไงสอนยากนิดนึงค่ะเด็กคนนี้จะต้องใช้หลักจิตวิทยาในการสอนค่อนข้างสูงที่เขาแนะนำมานะคะไม่สามารถบังคับได้บังคับคือเขาพร้อมพัง เพราะฉะนั้นก็คือต้องคุยด้วยเหตุและผลและต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองมันก็ค่อนข้างยากอยู่เพราะว่าเรายังคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำน้องยังไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดว่าเราจะตัดสินใจให้ลูกไปเรียนแล้วเราก็ต้องพร้อมรับเรื่องยาเด็กขาดตลาดบ่อยมากนะคะตัวหลักๆที่จะต้องมีติดบ้านเลยนะ1ยาลดไข้นะคะ2ยาลดน้ำมูก3ยาแก้แพ้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวแก้ไอ4ตัวนี้อย่าได้ขาดและที่สำคัญการล้างจมูกเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสามารถล้างได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องรอให้ลูกเราป่วยเพราะพอป่วยขึ้นมาจริงๆการล้างเนี่ยเด็กไม่เคยล้างเนี่ยมันจะล้างยากยากแบบยากมากยิ่งแรงเยอะยิ่งล้างยากฝึกตั้งแต่ยังแรงน้อยๆยังสมัยสู้เราไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอัดไปเมมเต็มไปค่ะก็คือหมายความว่าต่อให้ลูกเราไปเข้าอนุบาลลูกเราก็ยังต้องป่วยนะคะให้มองว่า ใดๆคือต้องมีการเจ็บป่วยเพียงแต่ว่ายิ่งอายุมากขึ้นก็จะยิ่งมีภูมิเพิ่มมากขึ้นตามอายุนะคะและภูมิเนี่ยจะสร้างเสร็จสมบูรณ์โดยที่ลูกจะเริ่มไม่ป่วยเลยเนี่ยตอนอายุประมาณ7ขวบ ยังไงพ่อแม่คนช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะค่ะแม่จ๋าก็มองว่าไอ้ช่วงที่ลูกป่วยเนี่ยมันต้องเลือกอะมันต้องแลกว่าเราต้องการอะไรอย่างแม่ต้องการให้ลูกเกิดพัฒนาการการปรับตัวการเรียนรู้เพราะเขาเป็นคนที่แบบปรับยากเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาเตรียมที่นี่ก่อนเข้าอ.1เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากกว่านะคะช่วยเรื่องภาษาพัฒนาการการปรับตัวต่างๆนานาแต่แม่จ๋าก็ทำใจไว้แล้วว่าลูกจะต้องเจ็บป่วยบ่อยมากซึ่งมันก็เป็นไปตามที่เราคิดทุกอย่าง แต่ก็พยายามมองอีกมุมนึงว่า ไปสร้างภูมิเหมือนกับในสร้างวันนี้สร้างปีหน้ายังไงก็ต้องได้สร้างเพราะฉะนั้นก็แค่สร้างเร็วหน่อยแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่การไปโรงเรียนเราหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้เลยอันนี้แม่ตอบตามตรงนะคะอ๋อครูแพทคุณแม่อย่าลืมด้วยครูแพทสำคัญนะคะครูแพทเนี่ยช่วยได้เยอะเหมือนกันลดไข้ตอนน้องนอนวิกพวกนี้ใช้ได้ผลจริงแผ่นแปะที่มันเป็นหัวหอมอ่ะอันนี้ก็ใช้ได้ดีเรื่องนึงคือเวลาป่วยอย่าลืมให้มีน้ำอยู่ในห้องเพื่อเพิ่มความชื้นในอากาศด้วยนะคะง่ายๆไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยก็แค่เอาน้ำใส่แก้ววางไว้นะคะจะช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศทำให้ลดอาการไอหรือว่าการแห้งในคอของเด็กลดของมันของทอดนะคะและที่สำคัญถ้ามีอาการคัดจมูกมีน้ำมูกไหลอ่ะให้ลดพวกแบบ dairy product ก็คือนม ชีสเนย ขนมปังอะพวกอะไรต่างๆอะที่มันเป็นผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหมดเพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้มัน การเหนียวข้นคือหนืดขึ้นของน้ำมูกอะไรพวกเนี้ยทำให้จมูกจะยิ่งตันไม่ได้เขาก็แนะนำว่าชาสามารถกินได้นะคะเด็ก2 ขวบกว่ากินได้ชาขิงชาคาโมไมล์ใส่น้ำผึ้งพวกนี้ค่ะตรงนี้เด็กจะกินได้แต่ถ้าสมมติว่าอยากดับกลิ่นอยากดับรสชาติพวกนี้นะคะแม่จ๋าก็แนะนำว่าให้เติมน้ำแดงเข้าไป เท่านี้ค่ะ สำหรับใครที่จะรอพาลูกไปโรงเรียนปีหน้าก็อยากบอกเหมือนกันว่าสู้ๆนะเพราะว่าจะต้องเจอปัญหาเดียวกันวันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวมีคลิปใหม่เดี๋ยวแม่จ๋ามาลงสวัสดีค่ะ